สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้อากาศร้อนนะคะแอปเปิลทำอะไรรู้ไหม มีน้ำแข็งด้วย แอปเปิลทำรวมมิตรค่ะวันนี้ ละเดี๋ยวแอปเปิลจะให้ดูนะคะว่าสวยขนาดไหนนะคะ นี่คือรวมมิตรของแอปเปิลนะคะ มีหลายๆอย่างค่ะ มีสาคูด้วยแล้วก็มี มีขนุนอบแห้งนะคะใส่นะคะ และแอปเปิลก็จะตักเขาใส่ในถ้วยเล็กแล้วก็ใส่น้ำแข็งนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวจะเอาให้ดูว่าแอปเปิลทำยังไง แบบหนึ่งนะคะ ใส่น้ำนมแมวด้วยนะคะ น้ำนมแมวทำให้หอมอร่อย แล้วก็ ขาดไม่ได้ก็คือน้ำแข็งนั่นเอง รวมมิตรก็ต้องมีน้ำแข็งใช่ไหมคะ เราจะไม่ใส่ชามใหญ่นะคะ เราจะใส่ชามเล็กๆ น่ารักน่ารัก เห็นไหมคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ แอปเปิลเพิ่งทำเสร็จนะคะ ควันยังขึ้นอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวจะให้เขาเย็นนิดหน่อยแล้วก็ค่อยค่อยทานนะคะ แล้วก็เราจะแบ่งใส่ถ้วยเล็กๆ ให้เขาดูน่ารักด้วย อยากให้เพื่อนๆได้เห็น วันนี้ร้อนจริงๆค่ะ แอปเปิลไปทำงานแต่เช้าเลยนะคะ วันนี้หกโมงครึ่งนะคะ ของที่นี่นะคะ ที่จริงตีสี่กว่าก็สว่างแล้วค่ะ ถ้าเป็นหน้าร้อนนะคะ <laughs> ใครอยู่อังกฤษนะคะ ตีสี่กว่านี่แสงเริ่มมาแล้วค่ะ แสงเริ่มมาก็คือ มันแยงเข้าในตาใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็น winter นะคะ บ่ายสามครึ่งนี่ก็จะมืดแล้วนะคะ แต่อันนี้เป็น summer summer นี่ก็ จนถึงสี่ทุ่มครึ่งก็ถึงจะมืดนะคะ ก็จะขยายยาวออกไปเรื่อยๆนะคะ โอเค แอปเปิลเอาแค่นี้แล้วก็ ดูมีน้ำแข็งของเรา เห็นไหมคะ เราจะใส่เข้าด้วยน้ำแข็งเย็นๆนะคะ ที่จริงอากาศข้างนอกอะร้อนมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ ผิวแอปเปิลเริ่มคล้ำแล้ว เพราะว่าแอปเปิลเดินตากแดดมาแล้วก็ทำให้ ผิวเราเอ่อ เข้าไปไอแสงแดดเข้าไปในผิวเราทำให้ผิวเราเป็น บ้านเราเรียกว่าดำใช่ไหมคะ แต่ที่นี่เขาเรียกว่าสีแทน <laughs> ขาวไปก็คือดำมาแทน แต่ฝรั่งที่นี่เขาชอบค่ะ เขาชอบสี คล้ำๆอย่างนี้นะคะ หรือว่าสีมืดๆ ไม่แน่ใจ บ้านเราเรียกว่าดำใช่ไหมคะ แต่ที่นี่เขาเรียกว่าสีแทนค่ะ <laughs> เห็นไหมคะ คอแอปเปิลก็จะเริ่มคล้ำ แล้วก็แขน ไอเห็นไหมคะ ข้างใน ข้างในจะขาวหมดเลยเห็นไหมคะ เหมือนคนใส่เสื้อแขนกอดใช่ไหมคะ <laughs> ตรงนี้โดนแดดก็จะคล้ำ ตรงข้างในก็จะขาวเห็นไหมคะ <laughs> ฝรั่งตอนนี้นะคะ เขาใส่แต่เสื้อสายเดี่ยวนะคะ แล้วกางเกงสั้นจู เพื่อที่จะให้แดดเผาเขานะคะ เขาจะได้มีสีคล้ำ ฝรั่งเขาชอบอย่างนั้นแหละค่ะ เขาที่ชอบไปอาบแดดที่เมืองไทยนะคะ เดี๋ยวเรามาชิม รวมมิตรของเราเห็นไหมคะ ถ้วยเล็กๆ น่ารักนะคะ เห็นไหม ที่นี่เขามีสำเร็จรูปมาค่ะ เพียงแต่ว่าเราเติมไอ อ่าเขาเรียกอะไรสาคูเม็ดเล็กเข้าไปค่ะ แอปเปิลเติมแค่นั้นแล้ว ในอ่าในซองหนึ่งนะคะเขามีให้ทุกอย่างเลยในนั้น แต่ Apple ชอบกะทิสด Apple เลยลงทุนวันนี้ไปเอากะทิมะพร้าวมาลูกเล็กหนึ่งลูกนะคะ แล้วก็เอามา ปั่นเพื่อจะให้ได้น้ำกะทิสด แล้วก็ Apple ก็เอา น้ำเขาเรียกว่าเคี่ยวน้ำตาลใช่ไหมคะ ใส่ในหม้อแล้วก็ให้เขาเป็นสี brown น้ำตาลไหม้ ค่ะ บ้านเราคิดว่าเรียกอย่างนี้นะคะ ให้เป็นเหมือนน้ำตาลไหม้แต่ไม่ได้ไหม้มากนะคะ เพราะว่าเป็นเกี่ยวกับน้ำให้เขามีสีเหลืองๆที่มีกลิ่นหอมนะคะ แล้วเป็นกลิ่นที่ Apple ชอบมากตอนเด็กๆ แต่ Apple จำไว้ตลอดนะคะ ตอนไปกินขนมเวลาแม่ค้ามาขายเขาจะใส่ไอ้น้ำนมแมวไปนิดนึง นี่จะได้กลิ่นนะกลิ่นน้ำนมแมวนะคะ แล้วก็ผสมด้วยไอ้ขนุนอบแห้งนะคะ อือหือ โอ้โห เหมือนกันเดะเลยค่ะ กลิ่นน้ำนมแมว เข้าไปทำให้เราชื่นใจนะคะ ต้องขอบคุณคนโบราณเขาทำแบบทุกอย่างถูกหมดนะคะ หน้าร้อนเราก็จะกินรวมมิตรกัน หน้าหนาวเราก็จะกินขนมจีน <laughs> มันจะได้ร้อนเผ็ด อืม รับรองเจ้านี้ไม่แพ้ใคร <laughs> นำเสนอโดย Apple <laughs> ถ้าเพื่อนๆคนไหนหิวนะคะ ง่ายๆเลยค่ะทำกินเอง หรือจะไปซื้อที่ร้านค้าเขามีเป็นซองมาให้เลยนะคะ เขาจะมีตัวนี่ค่ะลอดช่องสิงคโปร์มาเลย อืม เต็มคำ คำใหญ่มาก <laughs> ก็จะได้กลิ่นนมแมว แล้วก็ขนุนนะคะ กะทินะคะ อืม ก็คือสมัยเด็กๆ เวลาเขามาขายใช่ไหมคะ เขาจะเหยาะนมแมวไปนิดนึง ถ้วยละบาทสมัยแอปเปิล <laughs> สมัยนี้ไม่รู้ถ้วยเท่าไหร่ สมัยนี้เขาเรียกอะไร บิงซูใช่ไหมคะ ที่เขาเอาน้ำแข็งทำเป็นภูเขาเล็กๆ แล้วก็ใส่ น้ำหวาน สมัยแอปเปิลก็จะเป็น อ่า ลอดช่องไทย ลอดช่องสิงคโปร์ รวมมิตร รวมมิตรที่ตลาดบ้านเราสมัยก่อนที่อำเภอนครไทยนะคะ สมัยเล็กๆ แอปเปิลไปกับแม่นะคะ วันนั้นจำได้ไอ้รับจ้างเก็บถั่วได้ เขาเป็นหน้าถั่ว ถั่วมันถั่วอะไรเงี้ย ที่จริงยังหนาวอยู่นะคะ แต่ว่าเวลากลางวันน่ะ เราจะร้อนมากเลย แล้วเราจะหิว เด็กๆค่ะ อายุ เก้าขวบ สิบขวบนะคะ ไปแล้ว เวลาไปลงในตลาดเขาจะหอม เมื่อก่อนมันจะมีท่ารถบขสอยู่ที่ไอ้กลางๆห้าแยกสมัยก่อนนะคะ จะมีร้านก๋วยเตี๋ยวตาทิม สมัยนี้เขาตายไปแล้วค่ะ ลุงทิมที่ว่าทำก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆนั่นนะคะ แอปเปิลรู้จักลูกสาวเขา ลูกสาวเขาเป็นคุณครู เป็น <coughs> คุณครูของน้องเชอรี่ด้วยค่ะ เขารู้จัก ก็เลยไป ไปแถวๆนั้นแหละค่ะ แล้วนี้เขาก็จะมีรถรวมมิตรนี่มาขายอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ฝั่งตรงกันข้าม แล้วก็จะไปซื้อกิน ถ้วยละบาท คิดว่าถ้วยเล็กกว่านี้ค่ะ แต่เขาเป็นทรงเหมือนไอ้วงกลม วงกลมเหลี่ยมๆนะคะ ไม่ได้กลมทีเดียว แล้วเขาก็ใส่สารพัดในนั้นนะคะ แล้วเขาก็ตักไอ้น้ำราด แล้วก็กะทิราด แล้วก็เอาอะไรโรยๆนิดหน่อย โอ้โห เด็กอายุเก้าขวบสิบขวบสมัยนั้นอร่อยมากค่ะ <laughs> บอกขออีกถ้วยหนึ่ง <laughs> แอปเปิลจะเป็นคนชอบกินขนมหวานอย่างนั้น บางทีก็ทำกินเองค่ะ เราจะบวชชีกล้วย แล้วก็ต้มฟักทอง ต้มข้าวโพด หน้าข้าวโพด แล้วก็มีทำขนมข้าวโพดด้วย ขนุนอบแห้ง เขาจะแยกมาให้ต่างหากในซองอลูมิเนียมอย่างดีเลยนะคะ แล้วก็มาเทใส่ เวลาเราทำเสร็จแล้ว แป๊บเดียว เขาก็จะนิ่มแล้วก็ได้กลิ่นขนุนออกมาจริงๆค่ะ นั่นคือรสชาติที่เราทวินหาสมัยเราเป็นเด็กๆนะคะ แต่ตอนนี้ผ่านมาโอ้ห้าสิบ ห้าสิบปี ห้าสิบ อ่า ไม่ใช่สิ ถ้าแอปเปิลแปดเก้าขวบ ตีเป็นถ้าเก้าขวบ ตอนนี้ห้าสิบสองไม่แน่ใจ เลขคำนวณไม่เก่งเท่าไหร่ คิดว่าเป็นสี่สิบ สี่สิบปีกว่าได้ค่ะ ที่แอปเปิลคิดถึงตอนนั้น นี่แหละค่ะขนม ขนมไทยๆของเรา แล้วก็ให้รสให้ชาติ นึกถึงความเป็นเด็กในวัยเยาว์ของเรานะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากทำกินก็รีบเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวแดดจากไปแล้วเราจะไม่อร่อยนะคะ <laughs> นี่เป็นเกี่ยวกับแดดด้วย เพราะว่าวันนี้อากาศร้อนจริงๆค่ะที่อังกฤษ คิดว่า ยี่สิบสี่ องศานะคะ วันนี้เป็นวันที่ร้อนมากอีกวันหนึ่ง ความเข้มข้นความอร่อยของเขา โอเคค่ะเพื่อนๆขอบคุณมากนะคะที่มาชมวิดีโอของ Apple เดี๋ยววันหน้ามีอะไรน่าดูหรือว่า Apple เจออะไรแปลกๆ เดี๋ยวเอามาให้ดูใหม่นะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ Apple ด้วย บ๊ายบายค่ะ